ไส้กรอกอีสานจ้า แหนมหมูของที่ร้านโกเบ้งทำเองจ้า
สวัสดีค่ะอีท
สวัสดีจ้า
ค่ะชื่อร้านอะไรคะ
ศูนย์หมูโกเบ้งจ้า
อีทคะตรงนี้ขายอะไรเอ่ย
เป็นส้มโชกุนค่ะนี่เป็นของที่สวนปลูกเอง
อืม
เอาเริ่มค่ะ
ที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
ที่ร้านก็จะมีเป็นหมูสดค่ะ แกงถุง หมูย่างหมูแดง
อ่า
เป็ดย่างค่ะ หลักๆก็จะมีเป็นขาหมูสามรสค่ะที่เป็นตัวเด่นของร้าน
อืม
ขาหมูสามรสจ้าคั่วกลิ้งหมูจ้า ผัดเผ็ดหมูย่างนี่หมูหวาน ต้มหมูชอย ต้มผักกาดแห้ง มีไข่
กุนเชียงมีสองขนาดจ้า
ขนาดเล็ก 59 ขนาดใหญ่ 89 บาทจ้า เป็นกุนเชียงสดทำเองค่ะ ไม่ใส่สารกันบูด
ร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดตอนเช้าค่ะ ตี 5:30นะคะ แล้วก็ถึงตอนเย็น 5 โมงครึ่งค่ะ
หยุดวันไหนบ้างคะ
หยุดวันพระค่ะ